ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เราจะมาทำคลิปเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งเดือนนี้จัดโปรนะคะสี่คำถามเก้าสิบเก้าบาทแบบแชทนะคะ แล้วก็มีลุ้นจับนะคะรางวัลทุกหนึ่งสิทธิ์นะคะ ที่เพื่อนๆมาดูนะคะ ก็จะมี นะคะดูดวงฟรีหนึ่งคำถามสองคำถามสี่คำถามแล้วก็ของที่ระลึกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะถูกจับผิดถูกจับจ้องอยู่ ไม่แน่ใจว่าเธอกำลังสังเกตฉันอยู่หรือเปล่า หรือฉันเองเนี่ยตอนนี้ฉันกำลังสังเกตเธอส่องเธอดูเธออยู่ห่างๆเพราะฉันรู้สึกว่าเธอเหมือนกุญแจที่ ไขไขล็อกประตูหัวใจของฉันน่ะ มันมีแค่เธออะแต่ตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าเธอ ถูกมัดถูกปิดกั้นถูก ถูกทำอะไรให้ความให้เธอไม่พูด เธอไม่เธอไม่อยากพูดกับฉัน เธอรู้สึกว่าเธอถูกทำร้าย เธอเองก็เลยเงียบไป หรือตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกว่าเธอไปหลงไหลสิ่งอื่นไปสนใจสิ่งอื่นในขณะที่ฉันคิดถึงเธอเหมือนแบบ เหมือนโดนต้องมนเลยอะเหมือนคนโดนของเลยอะคิดถึงอยากอยู่ใกล้อยากอยู่ใกล้เธอตลอดเวลาแม้เราจะมีความแตกต่างกัน แม้ว่ามันจะมีอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้หรือมันจะไปด้วยกันได้จริงหรอความแตกต่างเนี้ย ฉันก็เลยมองข้ามมันไปตอนเนี้ยฉันอยากอยู่กับเธออยากอยู่ใกล้ๆเธอเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันถูกถูกเธอทำของใส่ไหมหรือว่าเธอมีมนต์คาถาอะไรหรือเปล่าทำไมทำให้ฉันเนี่ยหลงไหลเธอได้มากขนาดนี้ และฉันรู้สึกแบบนี้มาสักพักแล้ว มันเป็นความแบบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเธออะ เราก็อยากศึกษาดูใจให้เออเธอมากขึ้นแม้ว่าเมื่อก่อนฉันอาจจะเผลอทำร้ายเธอหรือทำให้เธอเสียใจอะแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะตอนนี้ฉันรู้สึกตัวแล้วว่าฉันอะรู้สึกกับเธอมากแค่ไหน ฉันน่าจะชอบเธอมากๆจนไม่สามารถที่จะอยู่ห่างจากเธอได้แล้วอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะสูญเสียเธอได้ด้วยนี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเย็นนะคะประมาณนี้ส่วนใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย